กลับนะโยม ไม่ได้หมายถึงความตายไม่ได้หมายถึงตัวเรา แต่หมายถึง การเวลาโยม เวลาเนี่ยพยาการเนี่ยโยม การเวลาเนี่ย เป็นสิ่งที่เดินหน้าตลอดเวลา ไม่มีวันหวนกลับ เข็มนาฬิกาที่เดินไปทีละวินาทีทีละนาทีทีละชั่วโมง เป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีนะโยม ไม่เคยย้อนกลับนะโยม นั่นคือความหมายของคำว่าไปไม่กลับ คือการเวลาเป็นการสอนว่าเราทั้งหลายเนี่ย <coughs> ต้องอยู่กับ ปัจจุบันและทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าเป็นคนผลัดวันประกันพรุ่ง และก็อย่าเศร้าสร้อยถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้ว จงอยู่กับปัจจุบันและทำเวลาปัจจุบันให้ดีที่สุด ในหน้าที่ในการงานของเรา ทำให้ดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องเศร้าสร้อยทุกโศกเสียใจ เมื่อวันเวลานั้นผ่านพ้นไปแล้ว นี่คือความหมายของคำว่าไปไม่กลับ ข้อที่สองหลับไม่ตื่น หลับไม่ตื่นท่านหมายถึง หมายถึงคนหลง ไม่มีสติ ไม่มีปัญญาพิจารณา ว่าสิ่งไหน ดีสิ่งไหนชั่ว ยังประพฤติตนอยู่ในทางเสื่อมทางไม่ดี ผิดศีลผิดธรรม ไม่บำเพ็ญคุณงามความดี พูดง่ายๆท่านบอกว่าพวกที่มีความเห็นผิดคือมิจฉาทิฏฐิบุคคล มีความเห็นตรงกันข้ามกับความเป็นจริงเช่น มีความเห็นว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ลักษณะเช่นนี้ จึง ไม่ค่อยทำคุณงามความดี ทำแต่ความชั่วผิดศีลผิดธรรมไปเรื่อย พวกเนี้ยเหมือนกับคนที่ยังหลับอยู่ ยังไม่สว่างตาไม่สว่างมองไม่เห็นสิ่งที่เป็นจริงหรือสิ่งที่ควรจะมีควรจะเป็น มอง ขาวเป็นดำ ดำเป็นขาว เป็นต้น รวมความหมายก็คือผู้ประมาทในการดำเนินชีวิต เปรียบเสมือนคนที่หลับ ปลุกไม่ตื่น ถูกโมหะความลุ่มหลงครอบงำจิตใจ ไม่รู้ตามความเป็นจริง ไม่รู้อะไร ดีอะไรชั่ว ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี นี่คือข้อที่สอง หลับไม่ตื่น คือคนที่หลงงมงาย คนที่มีความเห็นผิด เป็นมิจฉาทิฏฐิบุคคล ประการที่สาม <coughs> ฟื้นไม่มี ฟื้นไม่มีนั่นก็คือ เอ่อ ตัวเราอยู่ ท่านหมายถึงสังขารร่างกายตัวเราอยู่ ไม่มีวันฟื้นอยู่ เกิดมาจากท้องแม่ลืมตาดูโลกนะอยู่ ท่านบอกว่า สังขารเรามันก็เดินไปสู่ชราทุกวันนะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ตรัสไว้ใน เรื่องของอุโบสถ วัตถุนะโยม ตรัสกับนางวิสาขาว่า ยถาทันเดนะโคปาโร คาวังปาเชติโคจรัง เอวังชราจะมัจจุจะ อายุงปาเชติโคจรัง แปลความหมายว่า ชาติ ชรา และพญามัจจุราช เอ่อ ชาติและชรา ก็คือการเกิดและการแก่ นำพาเอาชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ไปสู่ ความตายคือพญามัจจุราช เหมือนกับนายโคบาล คนเลี้ยงโค ต้อนโคไปสู่ที่หากิน ฉะนั้น นี่คือ พุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสกับวิสาขา อธิบายความขยายความนิดหนึ่งว่า ชีวิตของเราทุกคนเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ย ชีวิตของเราก็เรียกว่า ชีวิตตินทรีย์ เกิดมาก็คือชาติ ชาติการเกิด การเกิดก็ส่งเราไปสู่ ความแก่ เกิดแล้วก็ส่งไปสู่แก่ แก่ความแก่ก็ส่งไปสู่พยาธิ โรคภัยไข้เจ็บ เจ็บไข้ได้ป่วย พยาธิก็ส่งเราไปสู่มรณะ คือความตาย นั่นคือสุดท้าย ชีวิตของคนเราก็มีเท่านี้ พระพุทธเจ้าบอก ดังนั้นเมื่อคนเรา เวลาทำบุญทำกุศลแล้วเนี่ย ซึ่งนางวิสาขาไปถามคนที่รักษาศีลอุโบสถ หลายคน ว่ารักษาศีลแล้วปรารถนาอะไร บางคนก็บอกว่าปรารถนาทิพสมบัติ บางคนก็บอกว่าปรารถนา ไม่อยาก อยู่ร่วม กับหญิงร่วมผัว ก็คือเวลามีสามีอยากได้สามีดีๆ ซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่นอกใจ บางคนก็บอกว่า ปรารถนา ว่า เวลาแต่งงานมีครอบครัว อยากจะแต่งงานในวัยที่ยังสาวๆ บางคนก็ปรารถนาว่า ถ้ามีลูกคนแรกขอให้ได้เป็นลูกชาย ซึ่งก็ปรารถนากันไปต่างๆนานา พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า คนเราโดยเฉพาะที่เป็นปุถุชน มักจะปรารถนาแต่ วัฏฏะ ก็คือยังปรารถนาที่จะเวียนว่ายตายเกิด ไม่ปรารถนาวิวัฏฏะ คือไม่ปรารถนาพระนิพพาน การดับสูญ ของกิเลส จะได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด และพระพุทธเจ้าก็ตรัสคาถา ที่ได้วิสัชนาไปเนี่ยนะ ว่า ชีวิตของเราเนี่ย ชาติ นำไปสู่ชรา ชราก็นำไปสู่พยาธิ พยาธินำไปสู่มรณะ มรณะก็ตัดขาดชีวิตตินทรีย์ของเราก็คือตาย เหมือนกับนายโคบาลที่ต้อนฝูงโคไปสู่ ที่หากินนะ ไม่ต่างอะไรกัน ดังนั้นนี่แหละ ชีวิตของคนเราเกิดมาแล้ว ไม่มีวันหวนกลับนะ ที่บอกว่าฟื้นไม่มี ก็คือเกิดมาแล้วเดี๋ยวก็อยู่ในวัยเด็ก วัยเด็กแล้วก็หนุ่มสาว หนุ่มสาวแล้วก็วัยกลางคน วัยกลางคนแล้วก็วัยสูงอายุ วัยแก่เฒ่า ไม่มีโอกาสที่จะหวนกลับมาใช้ วัยเดิมที่ล่วงเลยไปแล้ว แต่ปัจจุบันคนเราก็ยัง ไม่ค่อยยอม ธรรมชาติ ยังฝืนธรรมชาติ พยายามที่จะรักษา ความ สาวความหนุ่ม ความสดความใส ไม่อยากที่จะแก่ ไม่อยากที่จะชรา ก็ไปหาหมอ แต่สุดท้ายยังไงก็สู้ ความชราไม่ได้นะ สู้ไม่ได้หรอก นั่นคือความเป็นจริงของชีวิตเรา นี่คือข้อที่สามที่บอกว่า ฟื้นไม่มีนะและข้อที่สี่ หนีไม่พ้น มี พระอาจารย์ท่านวิสัชนาไว้สองนัยยะนะหนีไม่พ้นเนี่ย หนึ่ง ได้แก่ กรรม กรรมที่เรากระทำเนี่ยโยมไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วโยม ไม่มีใครหนีพ้น ผลกรรมที่เราทำไว้เพราะ เราเป็น ผู้กระทำเรียกว่าเราเป็นเจ้าของกรรม ไม่มีใครหนีพ้น ถ้าหากว่าไปทำ ผิดกฎหมาย บางทียังหาช่องทาง วิ่งเต้น สามารถ ทำให้รอดพ้นจากการ ต้องถูกลงโทษ จองจำติดคุกได้ นั่นคือเรื่องของกฎหมาย แต่ว่าเรื่องของกรรมเนี่ย ทำแล้วไม่มีใครที่จะหลีกลี้หนีพ้นได้ นั่นคือความเป็นจริงเรื่องของกรรมไม่ไม่ว่าจะเป็นกรรมฝ่ายกุศล หรือกรรมฝ่ายอกุศล อีกนัยยะหนึ่งท่านอธิบายว่าที่บอกว่าหนีไม่พ้นนั้นน่ะ ได้แก่ โลกธรรมแปด อันนี้ก็เป็นธรรมประจำโลกพระพุทธเจ้าจึงตรัสเรียกว่าโลกธรรมมีแปดอย่าง ก็คือ มี เอ่อ มีลาภ เสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ มีสรรเสริญ มีนินทา นี่คือโลกธรรมแปด ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน คนในสมัยไหนก็หนี ธรรมประจำโลกแปดประการนี้ไม่ได้นะ บางครั้งก็มีสุข บางครั้งก็มีทุกข์ บางครั้งก็ได้รับการสรรเสริญ บางครั้งก็ได้รับการนินทา บางครั้งก็เจริญด้วยยศ บางครั้งก็เสื่อมยศ บางครั้งก็ มี ลาภ โชคดี มีโชคมีลาภ บางครั้งก็เสื่อมลาภ นะ สูญเสียทรัพย์สินเงินทอง อันนี้คือโลกธรรมแปด นี่ก็คือสิ่งที่เราทั้งหลายไม่มีใครที่จะ หนีพ้นหรืออยู่เหนือ หลักธรรมแปดประการนี้ได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโลกธรรมแปดธรรมประจำโลก ทุกชีวิตจะต้องประสบ กับธรรมแปดประการนี้ แน่นอนนะ ดังนั้นข้อที่สี่ก็คือ หนีไม่พ้นได้แก่ กรรม อย่างหนึ่ง อีกนัยยะหนึ่งก็คือได้แก่โลกธรรมแปดประการ สี่ข้อนี้ เป็นหลักธรรมที่อมความหมายเขาจึงเรียกว่าเป็นปริศนาธรรม ดังนั้นคนเราเนี่ย <coughs> เมื่อไปงานศพแล้วเนี่ย ให้เราระลึกนึกถึง ปริศนาธรรมตรงนี้ และเราจะได้ ข้อคิดคติเตือนใจตัวเรา พิจารณาถึงสี่อย่าง นั่นก็คือ กาลเวลา ข้อที่หนึ่ง เดินหน้าไม่มีวันถอยหลัง เพราะฉะนั้นต้องเร่งรีบทำคุณงามความดีเสียแต่วันนี้นะ อย่าปล่อยให้ ต้องผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย ข้อที่สองพิจารณาถึง ความลุ่มหลง ต้องมีสติ ต้องมีปัญญา ต้องโงหัวขึ้นจากตัวกิเลสให้ได้ เอาชนะกิเลสที่มันอยู่ในใจให้ได้ มันบำเพ็ญคุณงามความดี เสียแต่วันนี้ ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้ทำคุณงามความดี ซึ่งบางครั้ง เรามองว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมันใกล้นิดเดียว แต่ชาติหน้าเรามองว่ามันไกลนะ บางครั้งชาติหน้าอาจจะมาเร็วกว่าวันพรุ่งนี้ก็ได้ ใช่ไหมโยม ไม่แน่ไม่นอนนะดังนั้น ท่านจึงเตือนว่าเวลาไม่มีการย้อนกลับหวนกลับถอยหลัง เราต้องใช้เวลาที่มีอยู่ของชีวิตนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ข้อที่สามก็คือพิจารณาถึงร่างกายสังขารของเราว่า สังขารเรา มีแต่จะร่วงโรยลงไปทุกวันทุกวัน วันนี้ยังมีกำลังยังแข็งแรง ให้รีบบำเพ็ญ หน้าที่คุณงามความดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้กับตนเองและส่วนรวมเสียแต่วันนี้ ชราชัชชริตาโหตินะ หัตถปาทาอนัสสวา ยัสสะโสวิหตัตถาโมกถังธัมมังจริสติ อันนี้พระจักขุบาลเถระ ท่านเป็นคนกล่าว กับน้องชาย ท่านจะไปบวชน้องชายบอกว่ายังหนุ่มอยู่อย่าเพิ่งไปบวชเลยไปทำมาหากินค้าขายกันก่อน เดี๋ยวอายุมากแล้วจึงไปบวชนะ ท่านก็กล่าวคาถาเนี่ยชราชัชริตาโหติ ท่านบอกว่า <coughs> สังขารของเราทุกคนเนี่ย ถูกชรา กุ้มรุม ชัชริตานะก็คือชราเนี่ย มันคอยกัดกินเกาะกินสังขารของเราทุกวันทุกวัน หัตถปาทาอนัสสวา เดี๋ยววันหนึ่งมือและเท้ามันก็ไม่ฟังเรา เราจะเดินจะก้าวเท้าเดินมันก็ไม่ยอมก้าว เราจะยกมือไปหยิบอันโน้นหยิบอันนี้มันก็ไม่ยอมยก นั่นคือสังขาร ยัสสะโสเวตัตถาโมเขาบอกเมื่อผู้ที่มีกำลังถูก พยาธิ ครอบงำเสียแล้วเนี่ยหมดแรงแล้วโยมไม่มีกำลัง จะไปวัดใจยังอยากไปวัดแต่ไม่มีปัญญาไป ต้องอาศัยลูกหลาน บางทีลูกหลานมันก็ไม่ไปส่ง ไม่ไปส่งก็ไปไม่ได้นะโยม จะไปทำบุญก็ไปไม่ได้ หัตถะ ยัสสะโสเวตัถาโมเนี่ยโยม ไม่มีแรง ไม่มีกำลัง ที่จะไปบำเพ็ญคุณงามความดี กถังธัมมังจริสติ แล้วเราจะประพฤติธรรมได้อย่างไร พระจักขุบาล พูด ขึ้นมาคาถานี้นะ เตือนน้องชาย แล้วสุดท้ายท่านก็ไม่สนใจคำ <coughs> ทักท้วงจากน้องชาย ท่านก็ไปบวชนะ บวชเป็นพระ แล้วก็สุดท้ายก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์